อันนี้มาใหม่นะฮะ คลิปเซตคนไทยเริ่มเล่น Warframe นะฮะ เป็นเกมที่ THEGREADT เล่นแล้วก็อยากจะมาชวนเพื่อนๆชาวไทยเล่น ซึ่งเพื่อนๆจะมีปัญหาด้าน หลายคนนะฮะ จะมีปัญหาด้านภาษาอังกฤษโดยเฉพาะเด็กในแก๊ง LR ภาษาอังกฤษมืดบอดกันแทบทุกคนนะฮะ ก็เลย ทำคลิปแนะนำการเล่นเบื้องต้นดีกว่า แบบว่าเป็นคนไทยคุยกันเองมันจะได้รู้เรื่องกันง่ายขึ้นนะฮะ เพราะว่าถ้าให้ไป search Google อะไรก็ออกมาเป็นภาษาอังกฤษอยู่ดี Translate ก็เน่าๆนะฮะ อย่างที่รู้ๆกัน ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากตอนที่1นะฮะ แนะนำเรื่อง Interface คร่าวๆนะฮะ Interface ที่เราจะต้อง รู้จักมันก่อน ต้องเข้าไปเผชิญกับมันนะฮะ เป็นภาษาอังกฤษล้วนๆนะฮะ เพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟ Steam โอเคนะฮะ มาเริ่มกันที่หน้ายานเราก่อนเลย Navigation หน้ายานกดเข้าไปจะเป็นอย่างนี้นะฮะ กดเข้าไปคือให้เราไปเผชิญดวงดาวต่างๆ ที่เราจะต้องไปเล่นนะฮะ หรือถ้าจะไม่กดหน้ายานก็กด Escape ก็เข้า Navigation ได้นะฮะ คำสั่งแรกเลยนะฮะ Navigation คือการ เลือกว่าเราจะไปที่ไหนดวงดาวไหนอะไรยังไงนะฮะ เห็นไหมมีดาวหลายดวง ถ้าเปิดก็ไปได้นะฮะ ถ้ายังไม่เปิดก็เข้าไม่ได้ เข้าไปก็ล็อกอยู่ดี ตรงนี้มาดูข้างบนอันนี้สำคัญนะฮะ แถบข้างบนเป็นแถบ Quest มันจะเป็นทางที่บอกว่าเราควรจะต้องไปไหนอะไรบ้างยังไงนะฮะ อันแรกเป็น quest หลักแบบนี้พอเปิดขึ้นมาจะมี quest หลักให้ดู อันนี้ต้องทำนะฮะ มันเป็น quest เนื้อเรื่อง จะทำก็กดเข้าไปทำเลยนะฮะ นี่คืออันแรกของแถบบนตรงนี้นะ อันที่2คือ alert alert นี่มันจะนานๆโผล่มาทีโผล่มานู่นโผล่มานี่ ถ้าเราไปได้เราก็เข้าได้นะฮะ ถ้าดาวยังไม่เปิดเราก็ไปไม่ได้นะฮะ quest alert ก็ทำเอาของถ้ามันมีของขึ้นมาให้เป็นรางวัลก็ทำ ถ้าไม่มีของก็ไม่ต้องทำนะฮะ อันที่3ข้ามไปนะ มาดูอันที่4เป็น Syndicate ข้ามไปนะ อันที่5เป็น Void ข้ามไปก่อนอีกแล้วนะ อันที่6ก็ข้ามไปนะฮะ ที่สำคัญคือ quest หลักนี่แหละที่ต้องทำนะฮะ เดี๋ยวเรากลับไปตรงเมนูหลักของเรานะ ด้วยการกดปุ่ม Escape ไปที่ Communication ก่อนนะฮะ เพื่อจะไป Add Friend แล้วเข้าที่ Friend อีกที Communication แล้ว Friend นะฮะ แล้ว Add Friend อ่ะอยู่หน้าต่างนี้ เข้าไปพิมพ์ชื่อเพื่อนเลย ชื่อเพื่อนต้องเป็นชื่อที่เพื่อนอ่ะใช้ตอนสมัคร ID ในเว็บนะฮะ ไม่ใช่ชื่อ ID Steam นะฮะ Add เสร็จกด Enter ไปนะฮะ อีกทางหนึ่งก็คือถ้าเราเคยเล่นกับใครมาแล้วอยาก add เพื่อนเขา อยาก add เขาเป็นเพื่อนเข้าตรง recently met friends ตรงนี้นะฮะ ชื่อของเขาจะติดอยู่ในที่ตรงนี้นะฮะ เรากด add เขาจากทางนี้ก็ได้ ถ้าเราเคยเล่นกับเขาแล้วนะฮะ อย่างเงี้ย add ได้เลย ทำนู่นทำนี่ก็ทำตามนี้ไปนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเมนูอื่นกันบ้าง ตรงนี้สำคัญเลยทีเดียวนะฮะ เราจะไปกันที่ Equipment เมนูที่ 2 นี้นะฮะ Equipment ก็เป็นของต่างๆ ในตัวเรานี่แหละ พวกปืน พวกมีด พวกดาบ ตรงนี้ ยุ่งยากนิดนึงนะฮะ คือมันจะมี หลายหลายหลายที่ที่เราต้องไปแล้วล่ะ <coughs> เริ่มกันตรงไหนดีวะ ตรงนี้ครับยานนะฮะ Landing Craft เรายังไม่ต้องมายุ่งกับมันก็ได้ เรามาดู Arsenal ก่อน Arsenal เนี่ย เข้าไปคือเข้าไปใส่ของเลย Arsenal นะฮะ เอาไว้ใส่ของนะฮะ เดินเข้าทางยานก็ได้ แต่ว่าเข้าทาง Escape ง่ายกว่า เป็นเมนูที่เอาไว้ใส่ของเลย ถ้าเริ่มแรกเกมให้ของอะไรมา เราเข้าไปดูมันก็มีไม่กี่ชิ้นหรอกนะฮะ เราจะเปลี่ยนก็ได้ ปืนสั้น อาวุธประชิด ปืน primary หลักๆก็คือมี primary ที่เป็นปืนกลหรือปืนไรเฟิลอะไรพวกนี้นะฮะ ตรงอันนั้นต้องดูอันนั้นสำคัญ ตรงนี้คือ Warframe Warframe ก็คือตัวละครของเราเนี่ยเขาเรียกกันว่า Warframe เราก็เข้าไปเปลี่ยนตัวได้ถ้าเรามีนะฮะ แต่เริ่มแรกมายังไม่มีหรอก มันจะมีให้เลือก 3 ตัวตอนแรกนั่นแหละ ของผมก็ซื้อไอ้ลุงหมึกมา ลุงหมึกนี่ชอบนะฮะ ใช้ดีเดี๋ยววันหลังจะอธิบายให้ฟังว่ามันดียังไง แต่มันเจ๋งจริง ๆ เอาไว้เลือกนะฮะ อย่างที่ 2 ตรงนี้คือ primary weapon นะฮะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ ไปดู Warframe ก่อน ตรงนี้ต้องอัปเกรดนะฮะ ตัว Warframe เนี่ย ถ้ากดเข้าอัปเกรดเข้าไปปุ๊บ มันจะให้ใส่ mod แบบนี้ mod ก็ได้มาจาก drop ตามด่าน ตามการผ่านด่าน ตีมอนมันก็ drop นะฮะ เป็นการ์ดนะฮะ ตรงนี้ appearance appearance เข้าไปเปลี่ยนสีนั่นเอง เปลี่ยนสีตัวเรา อย่างนี้อย่างนี้ ไปเรื่อยๆนะฮะ ก็มี4 4 5 หัวข้อ ก็ชี้สีดูว่าจะเปลี่ยนอะไรยังไง แล้วมันจะมีแบบ random สีก็ได้นะฮะ อย่าง อันเนี้ยคือ random colors ก็จะสีมั่วได้สีมั่วมา หรือ default colors ก็เป็นสีตัวที่ เกมเขาให้มานะฮะ กลับไปดูที่ primary weapon อัปเกรดตรงนี้เหมือนกัน แต่เดี๋ยวไป equip ก่อน เข้า equip ก็คือเลือกเปลี่ยนปืนนั่นเอง เรามีปืนอะไรเราก็ใส่เข้าไปนะ เริ่มแรกก็ไม่มีหรอกนะฮะ เสร็จแล้วก็เข้าอัปเกรดก็เข้ามาตรงเปลี่ยน mod เหมือนเดิม เหมือน Warframe เด๊ะๆได้ mod มาก็มาเปลี่ยนมาใส่ให้มันถูกกับปืนนะฮะ Appearance ก็เหมือนเดิมทุกอย่าง แต่จะมีเพิ่มเติมมาคือ Copy Warframe Colors นะฮะ คือจะขโมยสีตัว Warframe เรามาใช้เลย กดปุ๊บ สีเดียวกับ Warframe เราเลยนะฮะ เข้าชุดกันทันที ไปที่อาวุธรองกันบ้างคือปืนสั้นนะฮะ เหมือนกันทุกอย่างเหมือนกัน มี Copy Colors เหมือนกันนะฮะ มีอัปเกรดก็ เข้าอัปเกรดใส่ mod ได้เหมือนกันนะฮะ mod สำคัญนะฮะ เราจะเก่งไม่เก่งกันตรง mod นี่แหละ อาวุธประชิดก็เหมือนกันทุกอย่างเลยนะฮะ ส่วนไอ้พวกข้างล่างนี่มันเป็นเหมือนสัตว์เลี้ยง Sentinel อะไรยังไม่ต้องสนใจตอนนี้ยังไม่มีหรอก ตอนนี้ไปดูตลาดกันบ้างนะฮะ Escape เหมือนเดิมแล้วก็กดเข้าไปที่ Market Market คืออันที่ 3 นี่นะฮะ อันนี้ที่ไว้ซื้อของเลย ซึ่งตอนแรกเราจะยังเปิดไม่ได้นะฮะ เพราะว่า Master Rank เรายังไม่ถึง ถ้าเปิดได้แล้วก็จะมีของขายแบบนี้แบบนี้นะฮะ ก็ ข้างบนซ้ายนั่นก็คือเงินนะฮะ เงินในเกมก็คืออันที่เป็นอันที่ผมมีอยู่แสนกว่านั่นแหะส่วนเงิน cash ก็จะไออันที่ผมมีอยู่ 2,000 กว่านั่นนะฮะ เงินในเกมไว้ซื้อบูปรินได้ทั้ง Warframe หรือว่าอาวุธต่างๆ ซื้อบูปรินมา craft เองได้นะฮะ แต่ถ้ารีบ ก็เอาเงิน cash ซื้อไปเลยนะฮะ ไม่ต้อง craft ซื้อปุ๊บได้ปั๊บเลย ทีนี้ของบางอย่างเนี่ยมันจะ Mastery Rank มันจะล็อก เราจะซื้อไม่ได้ อันนี้ต้องขอพูดถึง Mastery Rank ก่อนนะฮะ คือของทุกชิ้นรวมทั้งตัว Warframe ด้วยจะมีเลเวลของมัน เลเวลคือ 30 ตันนะฮะ ถ้าตันปุ๊บ Mastery Rank จะไม่อัพ คือทุกครั้งที่เราเล่นเกมไปเรื่อยๆเนี่ย EXP ของ EXP ตัวขึ้น Mastery Rank จะขึ้นด้วย ถ้าของตันปุ๊บ ของทุกอย่างตันหมด Mastery Rank จะไม่ขึ้น เราก็ต้องเปลี่ยนของนะฮะ นี่ถึงเป็นสาเหตุที่ผมพามาชมตลาดนะฮะ ก็คือซื้อของไปแล้วไปอัพเลเวลของ Mastery Rank จะขึ้น Mastery Rank ขึ้นปุ๊บ เราก็จะมีสิทธิ์ซื้อของที่มัน rare ที่มันดีๆเลเวลสูงขึ้นได้นะฮะ Mastery Rank ได้มาจากการอัพของอัพตัวนะฮะ ถ้าของตันตัวตัน Mastery Rank ไม่อัพนะฮะ ตามนี้ มันจะเหมือนเป็นเลเวลทีมนะฮะ Mastery Rank เนี่ย คือเลเวลตัวเลเวลของไม่เกี่ยว เกมนี้นี่ จะโหดได้เลเวลทีมเนี่ย Mastery Rank ต้องสูงนะฮะสำหรับวันนี้ก็จะจากลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะฮะสามารถติดตามคลิปคนไทยเริ่มเล่น Warframe ได้ที่ Channel The Great นะฮะ ช่วงนี้ว่างๆก็ไปสุยดาว Earth นะฮะ เป็นดาวแรก ทำ quest หลักไป หรือว่าจะทำ alert ไป เรื่อยๆก็ได้นะฮะ สะสม mod เอาไว้อัปเกรดด้วยนะครับ สวัสดีครับ